คำเตือนนะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานนะและความบันเทิงเท่านั้นโดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม
อ่ะก็สวัสดีทุกคนที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกท่านนะครับผมอยู่กับช่องน้องมหานะวันนี้เนี่ยก็มาตามอัตราการแตกเกมไก่กันบ้างเนาะวันนี้เนี่ยเห็นในตัวกลุ่มเนี่ยโอ้โห มันจะอะไรขนาดนั้นนะบางคนเนี่ยรอไปเป็นหมื่นสองหมื่นสามหมื่นนะ ต้องมาตามกันบ้างต้องมาตามกันบ้างอัตราการแตกเขามีแล้วนะครับผมนานๆเล่นทีไม่ได้เล่นบ่อยๆเนาะสนใจเข้าดูกลุ่มลิงก์ใต้คลิปคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดนะครับผมเอ้า มา โอ้ <coughs> โหกะแอมโชว์ไปหนึ่งที วันนี้มาด้วยทุน 3,951 บาทนะครับผมเริ่มกันที่ bet 30 เลยแล้วกัน 30 เลยแล้วกัน <coughs> auto 10 ไปก่อนนะ ผมไม่เปิดเทอร์โบนะยังไม่เปิดแล้วกัน ให้มันแบบได้ลงได้ไหลก่อนแล้วก็เดี๋ยวกดมือแล้วฟรีเกมจะมาเลยเหรอ อุ้ยไหลโอ้โหไหลต่อหน้าต่อตา อันนี้ไหลหรือเปล่าไหลอีกกูว่าแล้วเกมแม่งเฮ้ยได้ลุ้น <coughs> ได้ลุ้นอยู่ ไก่แจ้ขาวเอามาก่อน อ่ะ รู้อยู่แล้วนะ รู้อยู่แล้วเราไม่มาหรอก เราก็แบบทำให้มันตื่นเต้นไปงั้นแหละ เบ็ด30จะพาเรารอดหรือเปล่าวันนี้อุ้ย <coughs> แต่เห็นทุกคนเนี่ยหลายๆคนที่แตกหนักกันในวันนี้เนี่ยผมเห็นเขาเข้าฟรีเกมกันแล้วนะส่วนมากจะแตกโหดตรงฟรีเกมแล้วนะเกมไก่ทุกคนอย่าไปหวัง combo นอกเยอะนะครับผมอาจจะหวังได้แหละแต่ว่า มันก็ไม่ได้ทำให้เราแบบ รอดแบบกำไรจ๋าอะไรเงี้ยก็ต้องลองดู <coughs> เผื่อว่าจะได้เจอคอมโบที่มันแบบ แปลกใหม่ <laughs> แต่เกมนี้มันเกมนานแล้วนะประมาณปีโอ้ยปีกว่าๆได้ละมั้งผมจำได้ตั้งแต่สมัยแบบ ไอเนี่ยมันออกมาก่อนน้ำเต้าปูปลาอีกถ้านับน้ำเต้าปูปลานี่คือนานมากแล้วนะจำได้เลยเกมที่นี่มันแตกยากจัด <coughs> ไม่อยากไปสูงไปสิงด้วยเลยเกมนี้นะ พยายามเล่นแล้วนะแต่มันไม่ไหวจริง น้ำเต้าปูปลาเนี่ย โป๊ะโอ้โหฟรีเกม <coughs> ไม่ใช่แล้ว คอมโบไม่ออกเลยด้วยนะ ถอยด้วยนะ นะเล่นกันไม่ประมาทนะครับผมไม่ใช่ว่าเฮ้ยรู้สึกตัวเองโดนแดกแล้วแบบแม่งต้องแจกแน่นอนเลยก็อัดกันอยู่นั่นน่ะ ไม่บรรยะบรรยังถ้าคอมโบมาจริงๆเดี๋ยวมันก็มาแล้วนะ ไม่ต้องกลัวหรอกว่าเฮ้ยแม่ง กูอัดเบ็ดไอ้นี่ไปขนาดนี้แล้วแม่งจะไม่มาอะไรเงี้ย <coughs> โอเค ยังไงเปิดเทอร์โบเลยแล้วกัน รู้สึกเริ่มช้าๆแล้วคอมโบไอ้หมุนนู่นนะ มันจะดูอึดอัดยืดแยดเกินไป โอ้ย เนี่ยคอมโบนอกมันแบบ ผมชอบตรงนี้แล้วนะคอมโบนอกมันนะ <coughs> มันอาจจะไม่ได้ให้เราแบบกำไรแบบจ๋าอะไรเงี้ยแต่ว่าเวลามันกินไปแล้วมันจ่ายกลับมาแล้วนะมันเอาไปต่อได้อะบางเกมแม่งกินแบบพันอย่างเงี้ย ไม่จ่ายสักบาท แต่เกมนี้เนี่ย ไม่รู้ว่า limit มันประมาณไหนด้วยนะแต่ว่าเหมือนมันกินไปประมาณ500มันจ่ายกลับมา450อย่างเงี้ย มันก็ยังเหลือแบบ ให้เราได้เล่นต่ออีกเยอะแล้วนะอย่างน้อยมันก็กินไปแค่50ก็เล่นต่อได้เรื่อยๆนะครับผม ไปรอลุ้นคอมโบหนักๆได้คือมันค่อยๆไปเรื่อยๆตรงนั้นมันไม่ใช่แบบ พวบ หมด ไม่ต้องเล่นแล้วมึงก็หยุดเลยอย่างเงี้ยไม่เอาไม่เอา ไม่ก็ชอบเกมแบบนั้นสักเท่าไหร่นะครับผม อย่างไอ้นางอำเภอก็เหมือนกันถ้านางอำเภอไม่มีให้ซื้อฟรีเกมนี่ผมก็ไม่เล่นเหมือนกันนะ นางอำเภอมีให้ซื้อฟรีเกมเฉยๆตรงนั้นเลยรู้สึกว่าเฮ้ยมัน ยังเล่นได้อยู่ <coughs> เงียบจัด กลับไป30ต่อแล้วนะถอยมาก็ต้องอัดขึ้นไปอีก เพราะว่าเงินมันก็วนๆอยู่เท่าเดิมอ่ะมันก็ไม่ได้ขยับขยายไปไหน กุ้ง กดมือต่อแล้วนะ <coughs> โอ้ยเหลือ 2,900 แล้ววะ เหลือ 2,900 แล้ววะห้าวเกินนู่นนะไม่ไหวว่าอย่างนี้ <coughs> เออ เออ หุ้ย มาแล้วเว้ย นี่แหละสิ่งที่รอคอย ฟรีเกมจ๋า โบ๊ะบะเบ๊ะ เรียบร้อย เรียบร้อย รู้เลยว่าอาการเป็นยังไงแล้วนะ ไปต่อ เราก็ยังออโต้สู้กันต่อไป <coughs> มีปะ โห ไม่มีอีกแก ไม่ไหวมั้งแล้วนะ ไอ้แบบนี้นี่ เออ <laughs> คอมโบ คอมโบดีจัด คอมโบแม่งรอบละ10 บาท 30 บาท <coughs> เออ อุ้ยนึกว่าฟรีเกมเข้าปะโถ เนี่ยเห็นไหมเท่านะ มันวนกลับมาเท่าเดิมอะ 2,900 อย่างเงี้ย เมื่อกี้ลงไป 2,500 2,400 เอ้ย 2,600 อุ้ย ฟรีเกม มานี่ นี่ อันนี้ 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 อ้าว เฮ้ย มันลุ้นหลายรอบแล้วแต่มันไม่เข้าอ่ะ <coughs> เนี่ย มันลุ้นหลายรอบแต่มันไม่เข้าอ่ะ เฮีย มีซื้อฟรีไหม ขอซื้อได้ไหม <coughs> ยังไงล่ะ เออ โอ้โห ว่างขนาดนี้มึง มาแล้วแหละ ฟรีเกมอะ โบ๊ะบะเบ๊ะโบ๊ะบะ ไอ้เหี้ยเกินไป ไก่ มึงก็ไก่เกิน อุ้ย โอ้โหว่าคอมโบเด็ดๆมา 300 บาท กลับมาเท่าเดิมแล้วนะ เป็นไง วนอยู่เงี้ย 2,800 2,900 2,800 2,900 เนี่ยวนกันอยู่เงี้ย โอ้โห ไม่น่าจะไปรอดแล้วนะ หรือมันต้องอัดเบ็ดแบบให้มันรู้แล้วรู้รอดกันไปเลยด้วยนะ ไม่งั้นมันก็วนอยู่ประมาณนี้อะเนี่ย เป็นไงล่ะพูดว่าวนนู่นนะไม่จ่ายเลยทีนี้ ไม่สนเอาดิ <coughs> อ่านให้ถึงที่สุดด้วยนะ ในกลุ่มเขาเล่นกันแบบโอ้โหเป็นหมื่นสองหมื่นแม่ง กูนี่โดนเลยทีละหมื่นสองหมื่นนี่แต่ละเกม โอเควันนี้ก็น่าจะได้กันไปกันเร็วนิดนึงแล้วนะ <coughs> โอ้วายไม่เชื่อมด้วย วันนี้ฟรีเกมผมไม่เข้าสักรอบเลยทุกคนถ้าฟรีเกมเข้าสักรอบก็ยังดีนะ เนี่ยปัญหาไม่มีจริงๆทุกคนนะดูดิโอ้โหมันมา2ตัวนะแต่ว่าตัวที่3มาไม่โผล่ โบ๊ะบะเบะ เออ <coughs> 7ตัวไอ้7ช่องมาเหอะ โอ้โห มาจอง <coughs> มาจองรอบที่แล้วมึงจองเวรกูปะเนี่ย อุ้ยทำไมเล่นเกมอะไรคอมโบออกยากจังเลยวะ เออ 1,000 <coughs> สวย คอมโบปะโอ้ย700 300 300 200 1 200 เออ 1,700 โอ้ย480 <laughs> ทำไมมันขึ้นขึ้นลงลงอุ้ย 4,000 เรียบร้อยแล้วนะกำไรละโอเค ก็ อีกหน่อยละกัน <laughs> อีกหน่อยละกันรู้สึกเหมือนคอมโบนอกแม่งมาดีกว่าฟรีเกมว่ะอุตส่าห์พูดไปว่าฟรีเกมเนี่ยแม่งสุดที่สุดแล้วอะ <coughs> ตอนนี้คอมโบนอกแบกเราซะงั้นนะ ดูดิ โอ้โห 7,000 แล้ว ไม่คิดว่าจะได้กำไรนะในวันนี้เนี่ย คือถ้าไม่อัด bet แบบ bet สูงจริงๆเนี่ยผมว่าวันนี้ผมไม่ได้อะไรแน่ๆเลยว่ะโดน ทุนเราเข้ามาเท่าไหร่นะ 3,000 3,900 ก็ตีไป 4,000 <coughs> ถ้านับจริงๆตอนนี้ก็กำไรอยู่ที่ประมาณ 2,500 นะครับผมฟรีเกมฟรีเกมฟรีเกม bet 100ฟรีเกม bet 100ใจเย็นใจเย็น ค่อยๆมาทีละช่องไอ้หนูโอ้ เงียบหมดเลย คอมโบนอกก็ไม่มีด้วย ดาบดิ้นแล้วกู ดาบดิ้นแล้วกู เฮ้ย ถ้า A แถวแรกมาแล้วนะเมื่อกี้เนี่ยผมบอกเลยว่า แม่ง combo ไปได้อีกไกลเลยอะ Y แม่งแบบ คือทุกอย่างแล้วอะตอนเนี้ย Y คือ พระเจ้าอะตรงนั้น <coughs> ถ้ามีไอ้ Y ที่มัน combo ได้หลายๆรอบลงมาสักสองช่องหน้าหลังนะ ไม่ช่องหนึ่งก็ช่องสองอะลงมาพร้อมกันช่องสามก็ได้ เออ ลงมาพร้อมกันนี่บอกเลยว่าแม่ง combo ยาวๆแน่วันนี้นุ่น นี่ไอตัวไก่คู่เนี่ยนะ ถ้ามันมานะ ผมบอกเลยว่าแม่งยาว แต่ปัญหาคือมันไม่มีไง รอไป10 กว่านาที13 นาทีแล้วนะแม่งไม่เจอ combo แบบเด็ดๆเลยเจอเมื่อกี้รอบเดียว ที่จ่ายสวยจริงๆ <coughs> เป็นร้อยไม่มีแล้วเหรอ อันนี้คือหมดแล้วใช่ไหมหมดมุกแล้วเนาะ หมดมุกกูไปแล้วนะ ไก่ฟูกูไปนะ เฮ้ยเฮ้ย ยังไง ผมมีแต่ตัวถูกๆโอ้ภาษาอังกฤษ แบกจริง สรุปยังไงเท่าทุน เท่าอุ้ย ฟรีเกม3ช่อง โบ๊ะบะเบะ <coughs> อีก3ช่อง <coughs> ได้ลุ้นอยู่ โบ๊ะบะเบะ ดวงเรามันจะมีแบบเข้าฟรีเกมกับเขาบ้างไหมตรงนะ <coughs> กูว่าแล้วกูต้องโดน เอ้ย ไม่มันดุยลุ้นฟรีเกม3รอบติดเลยแล้วนี่แต่ว่าไม่เข้าสักรอบอ่ะ อีกรอบไหมรอบนี้เข้าปะ มึงก็ยังไม่ใจดีกับกู <coughs> ก็ยังกักกันอยู่ ก็ยังอุ้ยนี่แหละหน้าหลังที่ต้องการแล้วนะมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย 1,300 โอเคก็ยังกลับมาเท่าเดิมอยู่แล้วนะ จะไปแล้วเนี่ยขอแบบหนักๆเลยไก่ โป้งเดียวเลยตู้มแบบ โป้งแบบโบ้มอ่ะ ตัวก็เวอร์เกินนะ ขอหน่อย ตู้มเดียวไม่รู้แล้วรู้รอดไปเลย หมายถึงฟรีเกมเหรอเราเปิดใช่เรียบร้อยมา ได้ลุ้นละได้ลุ้นละได้ลุ้นละ ปึ๊บปับปึ๊บปับ ไม่ยิ่งเล่นยิ่งเครียดวะนะ ได้กำไรนะเว้ยแต่ว่ามันไม่สาใจอะมันไม่เข้าฟรีเกมสักรอบแล้วนะเกมมันให้เน้นเข้าฟรีเกมแต่แม่งไม่ได้ฟรีเกมเนี่ยมันคืออะไรวะ คือมึงไม่จ่ายตอนนี้มึงไม่จ่ายอยู่แล้ว <coughs> เอาให้หมดเนี่ยอ่ะกำไร 3-4-5 พันเมื่อกี้ช่างแม่งแล้วนะ ขอฟรีเกมรอบเดียววันนี้ <coughs> อ่ะมึงจะแดกให้หมด 3,000 ก็หมดไปเลย ผมขอฟรีเกมรอบเดียวอะ ว่าละกูว่าละกูยอมทุ่มขนาดนี้แล้วเพื่อน เข้าฟรีเกมเถอะ ไปลุ้น ตายเอาในฟรีเกมก็ได้วะ ไม่มีอ่ะ อีก20 ครั้งอ้าวดูนะ <coughs> 20 ครั้งสุดท้าย12 ครั้งสุดท้าย <coughs> แรงไปแรงไป 1,500 80 บาทมาโผล่80ได้ไงวะ เนี่ยคอมโบนอกมันไม่ยอมให้เราเสี่ยงจริงนะเว้ยทุกคน คอมโบนอกแม่งแบบยื้อแบบสัสๆอะดูดิ <laughs> แม่งโคตรของโคตรยื้ออะ <coughs> คือตังแบบเหลืออยู่ประมาณแบบ800-900แม่งคอมโบกลับขึ้นมา 3,000 ได้ไงก็ไม่รู้ อยากเข้าฟรีเกมจริงเหรอทุกคนไม่มีแล้วอะ แต่ถ้ายื้อนานเกินไปเนี่ยผมว่าก็ไม่รอดเหมือนกันนะ ให้มันแบบบึ๊บจบทีเดียวเลย เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะแดกกูจบในทีเดียวเลยแล้วนะเรียบร้อย ไม่เป็นไรถือว่าวันนี้ ได้ลงได้ลุ้นอยู่แล้วกันดูดิ ดูเกมมันทำดิ อ่ะดูนะ ก็จบไปกำไร 3,000 ไม่เอากูจะเอาฟรีเกมอ่ะรอบหน้าตามแน่นอนนะเกมไก่ยังไงก็ต้องตามรอบนี้ขอยอมแพ้ไปก่อนแล้วกันนะครับผมยังไงไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผมสนใจเข้าทุกกลุ่มตามได้นะครับผมลิงก์ใต้คลิปเนาะก็ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม